สวัสดีครับ ผมนายฉัตรดนัย จันทภา ปวสหนึ่งแผนกอิเล็กทรอนิกส์ วิทยาลัยการอาชีพขอนแก่นครับ ครับ วันนี้จะมาแก้สมการเชิงซ้อนนะครับ ครับ การแก้สมการเชิงซ้อนนะครับ ก่อนอื่นครับเราจะมาดูสมการก่อนนะครับ สมการที่หนึ่งครับ แซด หนึ่งครับ เท่ากับสองบวก สาม เจ นะครับ ตัวนี้จะให้เป็นสมการที่หนึ่งนะครับ ต่อไปครับ แซด สองครับ เท่ากับสามลบ สอง เจ ครับ ตรงนี้เป็นสมการที่สองนะครับ ครับ เราจะนำสมการสองสมการนี้นะครับ เราจะนำไปบวกครับ ไปลบ ไปคูณ ไปหารกันนะครับ ครับ อันดับแรกนะครับ เราจะทำการบวกกันก่อนนะครับ นี่เป็นการบวกนะครับ การบวกนะครับ เราจะนำ แซด หนึ่ง นะครับ บวกด้วย แซด สอง นะครับ แซด หนึ่ง นะครับ บวกด้วย แซด สอง นะครับ จะเท่ากับครับ ก็แทนสมการลงไปครับว่าเป็น สอง บวกด้วย สาม เจ นะครับ ก็จะบวกด้วยนะครับ บวกด้วยสามลบ สอง เจ นะครับ สามลบ สอง เจ นะครับ การบวกนะครับ เราสามารถนำจำนวนจริงครับจำนวนจริง บวกด้วยจำนวนจริงได้เลยนะครับ แล้วก็นำจำนวนจินตภาพนะครับ บวกด้วยจำนวนจินตภาพนะครับ จะได้เท่ากับนะครับจำนวนจริงครับ บวกจำนวนจริงครับสองครับ บวกสามครับ ก็จะเป็นห้านะครับ แล้วก็จำนวนจินตภาพครับ บวกด้วยจำนวนจินตภาพนะครับ สาม เจ ครับ บวกด้วยลบ สอง เจ นะครับ ก็จะเป็นบวก หนึ่ง เจ นะครับครับคือการบวกนะครับ ครับ ต่อไปครับจะเป็นการลบนะครับ การลบนะครับ เราจะนำ แซด หนึ่ง ครับ ลบด้วย แซด สอง นะครับ ก็จะเท่ากับนะครับ ครับ แซด หนึ่ง ครับ แซด หนึ่ง คือ สอง บวก สาม เจ นะครับ แล้วก็ลบด้วยครับ แซด สอง ครับ แซด สอง คือสามลบ สอง เจ นะครับ สามลบ สอง เจ นะครับ แล้วก็ครับจะเท่ากับนะครับ ครับก็จะเท่ากับนะครับสองบวก สาม เจ ตรงนี้นะครับ เราก็จะนำลบตรงนี้นะครับทำเข้าไปในวงเล็บตรงนี้นะครับ เมื่อลบครับลบเจอกับบวกสามตรงนี้ครับ ลบเจอบวกนะครับ ก็จะกลายเป็นลบนะครับ จะเป็นลบ ลบสามนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ลบตรงนี้ครับ ลบเจอลบครับ ลบเจอลบก็กลายเป็นบวกนะครับ กลายเป็นบวกสองนะครับ บวก สอง เจ นะครับ ก็ได้เท่ากับนะครับ แล้วเราก็จะเอานะครับจำนวนจริงครับบวกด้วยจำนวนจริงตรงนี้ครับ สองบวกสามตรงนี้ครับ สองบวกนะครับสองบวกลบสามนะครับ ก็ได้เท่ากับลบหนึ่งนะครับ ลบหนึ่งนะครับ ต่อไปนะครับจะเอาจำนวนจินตภาพนะครับบวกด้วยจำนวนจินตภาพนะครับ ก็จะเป็นบวก สาม เจ นะครับ แล้วก็บวกด้วย สอง เจ นะครับ ก็จะเป็นนะครับ สาม เจ ครับบวกด้วย สอง เจ ครับก็จะเป็น ห้า เจ นะครับ นี่ครับนี่คือการลบนะครับ ครับต่อไปจะเป็นการคูณนะครับ การคูณครับก็จะนำ แซด หนึ่ง นะครับคูณด้วยนะครับ แซด สอง นะครับ แซด หนึ่ง ครับก็คือสองบวก สาม เจ ตรงนี้นะครับ สองบวกด้วย สาม เจ นะครับ สองบวก สาม เจ ครับแล้วก็จะคูณด้วย แซด สอง ครับ แซด สอง ก็คือสามลบ สอง เจ นะครับ ก็จะเท่ากับนะครับ แล้วเราก็จะนำครับนำสองตัวนี้ครับเข้ามาคูณเข้ากับ แซด สอง นะครับ แล้วก็ สาม เจ ตรงนี้ก็คูณกับ แซด สอง นะครับ ได้เท่ากับนะครับ สองนะครับจะคูณด้วยนะครับ สามนะครับ ลบ สอง เจ นะครับ แล้วก็บวกนะครับ สาม เจ ตรงนี้ครับคูณกับ แซด สอง ตรงนี้นะครับก็จะเป็น สาม เจ นะครับ คูณด้วยนะครับ สามลบ สอง เจ นะครับ ต่อไปครับก็นำคูณกันเลยครับ สอง สามตรงนี้ครับสองคูณสามตรงนี้ก็จะเป็นหกนะครับ แล้วก็จะ ลบด้วยครับสองคูณลบสองตรงนี้นะครับ สองคูณลบสองก็จะเป็น ลบ สี่ เจ นะครับ ก็จะบวกด้วยนะครับ สาม เจ นะครับ สาม เจ คูณกับสามนะครับ สาม เจ คูณกับสามก็เป็น เก้า เจ นะครับ ก็ สาม เจ ครับคูณกับลบ สอง เจ นะครับ ก็จะเป็น ตรงนี้เป็นลบครับก็จะเป็นลบ หก เจ นะครับ J คูณ J ตรงนี้ครับ J J ก็จะเป็น J กำลังสองนะครับ J กำลังสองตรงนี้จะมีค่าเป็นลบหนึ่งนะครับ ต่อไปนะครับก็จะนำจำนวนจริงครับบวกด้วยจำนวนจริงเลยนะครับก็จะเป็น หกครับหกตรงนี้ แล้วก็จะบวกด้วยลบหกตรงนี้ครับลบตรงนี้เจอกับลบตรงนี้ก็กลายเป็นบวกนะครับ ก็จะกลายเป็นบวกหกนะครับ ก็จะบวกด้วยครับจำนวนจินตภาพตรงนี้นะครับก็จะเป็น สี่นะครับสี่ บวกด้วยเก้านะครับ J นะครับ จะเท่ากับนะครับ หกบวกหกครับก็จะเป็นสิบสองนะครับ ก็บวกด้วย ตรงนี้ครับตรงนี้เป็นลบสี่ครับขออภัยครับตรงนี้เป็นลบสี่ ลบสี่นะครับบวกด้วยเก้านะครับก็จะเป็น ห้า เจ นะครับ ตรงนี้ครับตรงนี้เป็นการคูณนะครับ ครับต่อไปนะครับจะเป็นการหารนะครับ ก็จะนำนะครับ แซด หนึ่ง นะครับหารด้วย แซด สอง นะครับ จะเท่ากับนะครับ แซด หนึ่ง ครับ แซด หนึ่ง คือสองบวก สาม เจ นะครับ สองบวก สาม เจ หารด้วยนะครับสามลบ สอง เจ นะครับ พอตั้งสมการแบบนี้เสร็จนะครับเราก็จะไปคูณด้วย คอนจูเกตครับคอนจูเกตคืออะไรนะครับคอนจูเกตคือนะครับ z ตรงนี้ครับ z bar ตรงนี้นะครับ จะเท่ากับนะครับ a บวก bj นะครับ ก็จะเท่ากับนะครับ a นะครับลบ bj นะครับ คอนจูเกตครับคือการกลับเครื่องหมายครับจากบวกครับก็จะกลายเป็นลบนะครับ จากลบก็จะกลายเป็นบวกนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับเราจะ นำครับนำส่วนตรงนี้นะครับนำส่วนตรงนี้กลับขึ้นไปครับ จากลบตรงนี้ก็จะกลับไปขึ้นไปเป็นบวกนะครับก็จะเป็น สามบวก สอง เจ ครับ เราก็จะนำไปคูณครับทั้งเศษและส่วนนะครับตรงนี้ ก็เป็นสามบวก สอง เจ นี่นะครับ ต่อไปนะครับก็จะเท่ากับนะครับ ครับเราเราจะนำครับส่วน สองตัวนี้นะครับนำมารวมกันนะครับโดยเราโดยเราครับจะใช้เทคนิคนี้นะครับ เป็นครับ a บวก bj นะครับ แล้วก็คูณด้วยนะครับ a ลบ bj นี้นะครับ เราก็จะ นำตรงนี้ครับ เข้ามาคูณนะครับ แบบนี้นะครับ ตรงนี้ครับ a ครับ a คูณ a ครับก็จะเป็น a กำลังสองนะครับ ตรงนี้ครับ ตรงนี้เป็นบวกครับตรงนี้เป็นลบ ลบจะบวกก็กลายเป็นลบนะครับ ตรงนี้ a คูณ bj ครับก็จะเป็น a bj นะครับ ต่อไปครับก็จะนำ ตรงนี้ครับ bj ตัวนี้เข้ามาคูณนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ครับ bj คูณ a นะครับ ก็จะเป็นนะครับ บวก a bj นะครับ แล้วก็ bj ครับคูณด้วย ลบ bj นะครับ นี้ก็กลายเป็น b คูณ b ตรงนี้ก็จะเป็น b กำลังสองนะครับ b กำลังสองครับ j j ตรงนี้ก็จะเป็น j กำลังสองครับ j กำลังสองครับมีค่าเป็น ลบหนึ่งนะครับ ก็จะได้เท่ากับนะครับเท่ากับ a กำลังสองตรงนี้ครับ a กำลังสอง ตรงนี้ครับลบเจลบครับลบเจลบจะกลายเป็นบวกนะครับ ก็กลายเป็นบวกนะครับตรงนี้จะเป็น b กำลังสองนะครับ ตรงนี้นะครับ โดยแล้วนะครับจะนำสูตรนี้นะครับไปใช้ในการ ทำส่วนตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็น a กำลังสองครับ a กำลังสองคือตัวนี้ครับคือสามครับสามกำลังสองตรงนี้นะครับ เป็นสามกำลังสองครับ ตรงนี้จะเป็น b กำลังสองครับเราจะนำเฉพาะจำนวนจริงมานะครับก็จะเป็น สองกำลังสองนะครับบวกด้วย สองกำลังสองนะครับ ต่อไปครับเราจะนำเศษตรงนี้นะครับนำตรงนี้ครับมาคูณเข้าเข้ามาคูณกันเลยนะครับ ตรงนี้นะครับสองคูณกับสามนะครับแล้วก็ จะมาคูณกับ สอง เจ นะครับ จะเป็นสองคูณสามครับ สอง สามก็จะเป็นหกนะครับ หกนะครับตรงนี้เป็นบวกนะครับก็จะเป็นบวกนะครับ บวกด้วยนะครับสองคูณกับ สอง เจ นะครับสองคูณกับ สอง เจ ก็จะเป็น บวก สี่ เจ นะครับ สี่ เจ ต่อไปครับก็จะนำตรงนี้ครับ สาม เจ ตรงนี้ครับเข้ามาคูณ สองตัวตรงนี้นะครับก็จะเป็น สาม เจ ครับคูณด้วยสามนะครับ ตรงนี้ก็เป็นบวกครับ บวกเจบวกเป็นบวกนะครับ เป็นบวกนะครับบวกเก้านะครับ เก้า เจ แล้วก็นำ สาม เจ ตรงนี้คูณกับ สอง เจ ตรงนี้ครับก็จะเป็น บวกด้วยนะครับหกนะครับ หก เจ นะครับ J คูณ J ก็เป็น J กำลังสองนะครับ J กำลังสอง J กำลังสองครับมีค่าเท่ากับลบหนึ่งนะครับ จะได้เท่ากับนะครับ จะได้เท่ากับนำหกตัวนี้ลงมาครับหกตัวนี้ แล้วก็ตรงนี้ครับ บวกครับบวกเจลบกลายเป็นลบนะครับกลายเป็นลบนะครับ ลบหกนะครับ นี่เป็นจำนวนจริงนะครับต่อไปก็บวกด้วยนะครับ บวกด้วยตรงนี้นะครับ สี่ เจ ครับ แล้วก็ จะนำจำนวนจินตภาพนะครับมาบวกกันครับก็จะเป็น สี่นะครับบวกด้วย เก้านะครับแล้วก็ J นะครับ ก็ส่วนนะครับส่วนก็จะเป็น ตรงนี้เหมือนเดิมครับก็เป็น สามยกกำลังสองครับบวกด้วยสองยกกำลังสองนะครับ จะเท่ากับนะครับ หกครับหกลบหกตรงนี้ครับก็จะค่าเท่ากับศูนย์นะครับ แล้วก็สี่บวกเก้าตรงนี้ครับสี่บวกเก้าตรงนี้ก็จะเป็น สิบสามนะครับ สิบสามแล้วก็ J นะครับ ก็ส่วนด้วยนะครับ ส่วนด้วย สามยกกำลังสองครับสามยกกำลังสองเป็นเก้านะครับ เก้าครับบวกด้วยสองยกกำลังสองครับ เป็นสี่นะครับ ก็จะเท่ากับนะครับ สิบสาม เจ นะครับ สิบสาม เจ ส่วนด้วยหารด้วยนะครับ เก้าบวกสี่ก็เป็นสิบสามนะครับ สิบสามครับสิบสามตัดสิบสามนะครับ ก็จะเหลือนะครับเหลือ J นะครับ นี่คือการหารนะครับ ไปครับสรุปนะครับ สรุปนะครับ แซด หนึ่งครับบวกด้วย แซด สองครับ จะได้เท่ากับนะครับ ห้า บวกด้วย หนึ่ง เจ นะครับ ต่อไปครับ แซด สองนะครับ ลบด้วย ต่อไปครับ แซด หนึ่งครับ แซด หนึ่งครับลบด้วย แซด สองครับจะเท่ากับนะครับ ลบหนึ่งบวก ห้า เจ นะครับ ต่อไปครับ แซด หนึ่งนะครับ คูณด้วยนะครับคูณด้วย แซด สองนะครับ จะเท่ากับนะครับ สิบสองครับบวก ห้า เจ นะครับ ต่อไปครับ แซด หนึ่งครับ หารด้วยนะครับหารด้วย แซด สองครับ จะเท่ากับนะครับ J นะครับ ก็จบไปแล้วครับสำหรับการแก้สมการเชิงซ้อนครับ ครับสำหรับวันนี้หากมีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ด้วยนะที่นี้ครับ ครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอสวัสดีครับ